ปมปราสาทคนา ฉุดศรัทธาบิ๊กเติ่ง ทำท่าว่าจะบานปลายกลายเป็นเรื่องน้ำพุ่งหยดเดียวเสียแล้วสำหรับการเปิดปมว่าปราสาทคนาที่จังหวัดสุรินทร์ถูกทหารเขมรยึดครองเอาไว้ แถมยังไม่ได้เพิ่งมายึดครอง แต่เขมรยึดครองมายาวนาน อย่างน้อยก็ แปด ปี นับตั้งแต่เขมรเริ่มทำบันได หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ขั้น ปีนหน้าผาจากฝั่งเขมรขึ้นมาบนตัวปราสาท จากนั้นก็ตัดถนน ทำป้ายโปรโมทใหญ่โต เชิญชวนให้คนเขมรมาเที่ยว หวังเคลมปราสาทและบูมให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ข้อมูลจากเพจชุมชนคนสุรินทร์เผยว่าเขมรเริ่มก่อสร้างถนนเข้าสู่ปราสาทคนาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พร้อมทั้งสร้างบันไดไม้ขึ้นไปด้านบนเทือกเขาพนมดงรัก ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของปราสาทคนา โดยมีภาพหลักฐานเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ขณะพลเอกกวนกีม รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด และเสนาธิการทหารร่วมแห่งกองทัพกัมพูชา ตรวจสอบการก่อสร้างถนนระยะทาง สอง กิโลเมตร พร้อมทั้งสร้างบันไดไม้ขึ้นไปยังปราสาทคนา พลเอกกวนกีมยังกล่าวด้วยว่า ถนนและบันไดดังกล่าว สร้างขึ้นโดยสมเด็จเดโชฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชาในขณะนั้น เพื่อให้ทหารที่ประจำการอยู่ในพื้นที่ สามารถเดินทางและขนส่งวัสดุต่างๆได้อย่างสะดวก ขณะที่เพจไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะ ซึ่งเป็นผู้เปิดประเด็นเรื่องนี้ ให้ข้อมูลว่า ปราสาทคนาเป็นที่รู้จักของคนเขมรและทหารเขมรมานานแล้ว โดยมีทหารเขมรขึ้นไปบนตัวปราสาทมานานแล้ว โดยที่บนนั้นไม่มีทหารไทยวางกำลังอยู่ ส่วนนักท่องเที่ยวชาวไทยก็รู้จักปราสาทนี้น้อยมาก และถ้าจะเข้ามาเที่ยวต้องเดินทางข้ามไปยังจังหวัดอุดรมีชัยของเขมร เพราะสามารถเดินทางเข้าสู่ตัวปราสาทได้โดยสะดวกมากกว่าฝั่งไทย สรุปแล้วปราสาทแห่งนี้ ทางเขมรพยายามทำทุกอย่างเพื่ออ้างสิทธิ์ว่าเป็นของเขมร แต่ฝ่ายไทยกลับปล่อยปละละเลยให้เขมรเข้ามาครอบครองตัวปราสาท ทั้งที่ตัวปราสาทอยู่บนหน้าผาและอยู่ลึกเข้ามาในดินแดนไทยอย่างชัดเจน แต่คำชี้แจงของกองทัพกลับแตกต่างจากข้อมูลดังกล่าวแบบหนังคนละม้วน โดยพลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบกชี้แจงว่า ตัวปราสาทตั้งอยู่ห่างจากขอบหน้าผามาทางฝั่งไทยประมาณ หนึ่งร้อย เมตร บริเวณใกล้เคียงปราสาทต่ำลงไปทางขอบหน้าผา มีฐานทหารเขมรตั้งอยู่เป็นแนวไปทางทิศใต้ โดยมีฐานทหารไทย โดยหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ ยี่สิบหก อยู่บริเวณใกล้เคียงปราสาทไปทางทิศเหนือ ควบคุมพื้นที่สองแห่ง คือฐานสระใหญ่และฐานสระน้อย ที่ผ่านมาฝ่ายไทยเข้าไปตรวจสอบสภาพพื้นที่เป็นประจำเพื่อไม่ให้ฝ่ายกัมพูชามีการปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมไปใช้งานเป็นที่ตั้งสำหรับปฏิบัติการทางทหาร และบางครั้งฝ่ายกัมพูชาก็จะเข้ามาพบกับฝ่ายไทย โดยฝ่ายกัมพูชาไม่ได้มีทีท่าจะขยับคืบเข้ามาควบคุมบริเวณพื้นที่ซากหรือกำแพงปราสาทดังแต่อย่างใด ส่วนบันไดไม้ที่ฝ่ายกัมพูชาสร้างนั้นเป็นการสร้างเพื่อใช้ในการส่งกำลังบำรุงขึ้นมายังฐานตรวจการที่อยู่บนแนวหน้าผา ซึ่งภายหลังพบว่ามีการใช้ในการเดินทางมาท่องเที่ยวของชาวกัมพูชาร่วมด้วย ซึ่งจากนี้ไปทางกองกำลังสุรนารีจะดำเนินการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันต่อไป ขณะที่พลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่สองชี้แจงเรื่องปราสาทคนาว่า ปราสาทคนาตั้งอยู่บริเวณแนวชายแดนซึ่งตอนนี้บริเวณปราสาทคนาเป็นพื้นที่สำรวจร่วมเพื่อจัดทำหลักเขตแดน โดยตอนนี้ทหารฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชาต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ยืนยันว่าตัวปราสาทยังไม่มีใครยึดครอง นอกจากนี้บริเวณแนวใกล้กับตัวปราสาทยังเป็นพื้นที่ต้องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้วย อย่างไรก็ตามแม้ฝ่ายกองทัพจะพยายามชี้แจงว่าตัวปราสาทไม่ได้ถูกเขมรเข้ามาครอบครอง แต่จะเห็นว่าข้อมูลของฝ่ายทหารมีความคลาดเคลื่อนกันเล็กน้อย โดยกองทัพบกบอกว่าพื้นที่ตัวปราสาทอยู่ห่างจากแนวหน้าผาลึกเข้ามาในเขตไทยหนึ่งร้อยเมตร ส่วนแม่ทัพภาคสองบอกว่าเป็นพื้นที่สำรวจร่วมเพื่อจัดทำหลักเขตแดน ซึ่งแสดงว่ากองทัพภาคที่สองเองก็ไม่กล้ายืนยันว่าปราสาทคนาอยู่ในเขตแดนไทย แต่ข้อมูลของกองทัพกลับขัดแย้งกับข้อมูลของชาวบ้านในพื้นที่ ที่ต่างบอกตรงกันว่าไม่เคยเห็นทหารไทยวางกำลังอยู่รอบตัวปราสาท มีแต่ทหารเขมรวางกำลังอยู่มานานแล้ว พร้อมทั้งตั้งฐานที่มั่นทางทหารและวางทุ่นระเบิดไว้โดยรอบ การออกมาชี้แจงของกองทัพบกและกองทัพภาคที่สองในครั้งนี้ จึงไม่มีชาวบ้านคนไหนเชื่อถืออีกแล้ว เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยบอกชาวบ้านว่าภูมะเขือช่องบกและภูอื่นๆไม่เคยถูกทหารเขมรยึดครอง แต่หลังการปะทะครั้งที่ผ่านมาทำให้ชาวบ้านเริ่มตาสว่าง เพราะเพิ่งมารู้กันภายหลังว่าจุดยุทธศาสตร์สำคัญทางการทหารถูกเขมรยึดครองไปเกือบทั้งหมด ต้องเสียสละชีวิตทหารและขาของทหารไปกี่ข้างกว่าจะยึดคืนมาได้ อันที่จริงเรื่องปราสาทคนา ถ้าทหารกล้ายอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าปราสาทคนาถูกเขมรยึดครองไว้จริง แต่ที่ผ่านมาทหารยังติดภารกิจในการทวงคืนอธิปไตยตรงจุดอื่นอยู่ เลยยังไม่ได้ส่งกำลังมาจัดการตรงจุดนี้ แต่กำลังหาเวลาเข้าไปสะสางอยู่ ถ้าพูดตรงๆแบบนี้ เชื่อว่าชาวบ้านก็คงยอมรับกันได้ เพราะเรื่องมันเกิดขึ้นมานานแล้ว อย่างน้อยๆก็เกินแปดปี ซึ่งทหารในยุคปัจจุบันไม่ได้ไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย แต่ในเมื่อกองทัพเลือกที่จะไม่พูดข้อเท็จจริงให้ตรงกับข้อมูลของชาวบ้าน ซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่ที่มีข้อมูลและหลักฐานยืนยันชัดเจน ทำให้ความน่าเชื่อถือของกองทัพถูกตั้งคำถามทันที โดยเฉพาะคำถามที่มีต่อพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่สองที่เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งต่อจากแม่ทัพกุ้ง พลโทปุณศิลป์พาดกลาง แม่ทัพคนเก่าที่ชาวบ้านให้ความรักและให้ความเชื่อถืออย่างสุดหัวใจ ชาวบ้านจึงอดจะเปรียบเทียบไม่ได้ว่าถ้าเป็นแม่ทัพกุ้งคงจะไม่ตอบชาวบ้านแบบนี้ ตอนนี้วิกฤตศรัทธาเริ่มก่อตัวขึ้นกับพลโทวีรยุทธ์แล้ว ท่านต้องรีบกู้ศรัทธากลับคืนมาด้วยการพูดความจริงในเรื่องปราสาทคนา และพูดให้ชัดว่านั่นคือแผ่นดินไทย ซึ่งทหารไทยจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อทวงคืนกลับมาให้ได้ พูดให้เด็ดขาดและขึงขังให้สมกับเป็นทหาร และพยายามหลีกเลี่ยงสำนวนโวหารแบบนักการเมือง ก่อนที่ชาวบ้านจะสูญสิ้นศรัทธาต่อทหาร ทั้งที่แม่ทัพคนเก่าเคยก่อร่างสร้างไว้เป็นอย่างดี